การให้การศึกษา คือการให้ที่ไม่มีสิ้นสุด ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปีที่ผ่านมา มูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา จึงได้ดำเนินงานส่งเสริมการศึกษา พัฒนาครู สร้างโอกาสการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนผู้ขาดโอกาส พัฒนาการเรียนรู้ให้เจริญก้าวไกล เติบใหญ่เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ ดังปณิธานอันแน่วแน่ของนายเกียรติ และนางจันสมรวัฒนเวคิน ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิ ที่กล่าวไว้ว่า อยู่ที่ไหน ที่นั่นต้องเจริญ เมื่อเป้าหมายคือการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นแก่เยาวชน และผู้คนในสังคม มูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา จึงสร้างสรรค์กิจกรรมหลากหลายด้าน ให้เชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย ที่มุ่งไปสู่การพัฒนาการเรียนรู้แบบบูรณาการ อาทิ การสร้างโอกาสการเรียนรู้ ทุกๆปี มูลนิธิมอบทุนการศึกษามากกว่า 300 ทุนต่อปี กว่า 80 โรงเรียนทั่วประเทศ พร้อมมอบโสตทัศนูปกรณ์ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาอย่างต่อเนื่องตลอดมา การพัฒนาครูน้อย ผู้เป็นครูใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด ให้ครูน้อยได้พัฒนาศักยภาพ เพื่อนำประสบการณ์มาต่อยอดองค์ความรู้คืนสู่นักเรียน มอบรางวัลนพรัตน์แห่งเกียรติร่วมมิตร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ครู นักเรียน บุคคลที่มีผลงานดีเด่นในศาสตร์และศิลป์แขนงต่างๆ เปิดประสบการณ์ใหม่แห่งการเรียนรู้ ขยายโลกทัศน์สู่การเรียนรู้อย่างรอบด้านและกว้างไกล การสร้างสรรค์คุณค่าร่วมกับสังคม ร่วมมือกับทุกภาคส่วน ร่วมจัดกิจกรรมสาธารณกุศลอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ภายใต้กิจกรรมเทิดพระเกียรติหลากหลายรูปแบบ เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยึดมั่นในการเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท การจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเรียนรู้เพื่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืน อาคารสถานที่คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เอื้ออำนวยความสะดวกต่อการเรียนรู้ มูลนิธิจึงได้ก่อสร้างอาคารเรียนใหม่ ศูนย์กลางสันทนาการ ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้พร้อมตอบสนองกับนโยบายการพัฒนาการศึกษา โดยเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของมูลนิธิ คือการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ ด้วยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบในด้านต่างๆ เมื่อการศึกษาคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในขณะที่โลกเชื่อมต่อกันอย่างไร้พรมแดน การเรียนรู้จึงไร้ข้อจำกัดอีกต่อไป เป้าหมายสำคัญของมูลนิธิ คือการจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเรียนรู้ด้วยตนเอง สามารถบูรณาการศาสตร์แขนงต่างๆ ให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ นำความรู้ไปสร้างประโยชน์ต่อยอดในชีวิตจริง เชื่อมโยงความรู้สู่สมาชิกในครอบครัวและชุมชน ด้วยความร่วมมือของเครือข่ายโรงเรียนและชุมชน มูลนิธิได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จเปิดศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ต้นแบบทั้ง 9 แห่งดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ เฉลิมพระเกียรติทรงครองสิริราชสมบัติ 60 ปี โรงเรียนเกียรติวัฒนเวคิน 1 กาญจนบุรี ห้องสมุดเพื่อส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านสำหรับนักเรียน เยาวชน และประชาชนทั่วไปในชุมชนใกล้เคียง ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ต้นแบบ เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โรงเรียนชุมชนบริษัทน้ำตาลตะวันออกระยอง พัฒนาให้โรงเรียนเป็นแหล่งความรู้ที่ไม่มีขอบเขต ด้วยห้องสมุดขุมทรัพย์ทางปัญญา ห้องวิทยาศาสตร์สร้างนักคิด ห้องปฏิบัติการทางภาษา ศูนย์กีฬาและสันทนาการ ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์มัธยมกรุงเทพมหานคร เพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ในโลกไร้พรมแดนด้วยห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดสารสนเทศไอทีแห่งโลกอนาคต ควบคู่กับการจัดตั้งธนาคารอิสลามในโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทย ศูนย์พัฒนาการเกษตรอุตสาหกรรมยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระชันษา 50 ปี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ สระแก้ว มอบโอกาสทางความรู้สู่เกษตรกรชาวไร่และชุมชน ด้วยห้องสมุด ศูนย์รวมความรู้ทันสมัย เพื่อการค้นคว้าข้อมูลรอบด้าน พร้อมเข้ารับการอบรมความรู้เพื่อต่อยอด เสริมความมั่นคงในการดำรงชีพเกษตร โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาผสมผสาน นำไปสู่ภาคอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนต่อไป ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โรงเรียนเกียรติวัฒนเวคิน 1 กาญจนบุรี แหล่งอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศูนย์กลางในการเตรียมพร้อมสู่สมาชิกประชาคมอาเซียน ซึ่งมุ่งเน้นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นต้นแบบ เพื่อพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบวัฒนธรรมดนตรี เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โรงเรียนเกียรติวัฒนเวคิน 2 กาญจนบุรี ศูนย์รวมการพัฒนาทักษะและกิจกรรมด้านวัฒนธรรมดนตรี อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ โดยความร่วมมือกันของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน เพราะวัฒนธรรมดนตรีจะเป็นหนึ่งในสามเสาหลักแห่งความเชื่อมโยงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบเงินทองมีค่า ภาษาและวัฒนธรรม เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โรงเรียนประชาศึกษาพระนครศรีอยุธยา ศูนย์รวมบูรณาการความรู้ทางการเงิน เศรษฐกิจ ด้วยการจัดตั้งธนาคารโรงเรียน ควบคู่การพัฒนาทักษะทางภาษาจีน และการรักษาวัฒนธรรมไทย ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบเงินทองมีค่าภาษาและเทคโนโลยี เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โรงเรียนหนองจอกกงลิบหัวเขียว กรุงเทพมหานคร โรงเรียนหนองจอกกงลิบหัวเขียว เพิ่มข้อได้เปรียบในการเรียนรู้แก่นักเรียน ด้วยการฝึกฝนการเป็นนักบริหารธนาคารจากประสบการณ์ตรง ควบคู่กับการเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยี ภาษาจีนและภาษาสากล ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบแนวคิดเชิงวิทยาศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์มัธยม กรุงเทพมหานคร พัฒนาครูและสร้างเด็กไทยให้มีหัวใจเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพื่อก้าวสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบในประชาคมอาเซียนในอนาคต ณ บัดนี้ ศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติทั้ง 9 แห่ง พร้อมแล้วที่จะเป็นคลังปัญญา แหล่งพึ่งพิงทางความรู้อย่างยั่งยืน ไร้ขีดจำกัดของนักเรียน เยาวชน ครู และประชาชนในชุมชนใกล้เคียง ดังพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า การศึกษาหาความรู้จึงสำคัญตรงที่ว่า ต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ คือรู้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ มูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา จะสร้างโอกาสการเรียนรู้แบบบูรณาการอย่างต่อเนื่องแก่เยาวชนไทย และเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายความรู้สู่ชุมชนและสังคม น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติตลอดไป